จ้าสบายนางยุยุอืม อืม ผักหนามผักหนาม สวัสดีค่ะทุกคนเจอกันเดี๋ยวนะคะ Nam Spicy Italy ค่ะ ค่ะวันนี้แซ่บๆอีกแล้วค่ะเพื่อนๆสบายนาง สบายนางเนาะนี่ค่ะ อืมอืม ยังอุ่นๆอยู่เลยค่ะเพิ่งเอาขึ้นมา จากหม้อ นี่น้ำจิ้มก็ แซ่บๆอีกแล้วค่ะนี่ วันนั้นทำหม้อใหญ่ๆเลยนะคะเก็บใส่ตู้เย็นเอาไว้ เอามากินต่อได้ ไปกันเลยค่ะ เพื่อไม่ให้การเสียเวลา หั่นแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆนี่ ไปเลยจ้ะจิ้มกันเลยนะจ๊ะนี่ อือหือ แซ่บๆอีกต้นหอมร่วงไปแล้วหนึ่ง อือหือ ผักหนามเพื่อนๆ อืมขมขม อืมอร่อย มาค่ะ กินด้วยกันนะคะ อืมผักหนามอืม อืม มากรุบๆด้วยกันค่ะเพื่อนๆนี่ อืมแซ่บๆอีกแล้ว ชอบกินมากเลยสบายนางผ้าขี้ริ้ว ลวกจิ้มพวกนี้อืม อืม ต้นหอมค่ะ อืม ไปค่ะจวดๆแซ่บๆมาแซ่บกันค่ะเพื่อนๆค่ะ อุ้ยน้ำจิ้มก็อร่อยนะอืม อืม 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 อืมกรอบกรอบอืม อืม ตรงนี้ต้องเหนียวนิดนึงเพื่อนๆอร่อยมาก แซ่บสุดๆอืม เอาตรงไม่เหนียวดีกว่าเนาะ อืม อืมอืม นี่ด้วยอืม อืม อืม ขอโทษขออภัยนะคะเพื่อนๆถ้ากินเสียงดังจ๊บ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  มุมมาไม่เรียบร้อย ขอโทษ อืม อืม กระเด็นกระดอน อืม อืม มาค่ะ อืม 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 นี่ค่ะ อืม ถูกใจ กรุบกรุบเหนียวเหนียว น้ำจิ้มแซ่บๆไปค่ะ อืม แซ่บๆจ้าเพื่อนๆอืม น้ำจิ้มแซ่บๆอืม อืม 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 ติดใจผักหนามซะแล้ว อืม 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 จ้า อืม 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 อืมกรุบกรุบกรอบกรอบเนาะ อืม น้ำจิ้มทำให้หม้อเบลอเลย ใส่ตู้เย็นไว้แล้วก็มากินต่อได้ค่ะ ปั่นทีเดียวเลยค่ะ อืมผักขม เนาะ ชอบนะขมๆสะเดามะระ อะไรนะลิ้นช้างเอ้ยไม่ใช่ ลิ้นฟ้าอืม อืม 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 หวานหวานฉ่ำๆ อืม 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 อร่อยทุกคนอืม อืม อืม ถูกใจน้ำจิ้ม เปรี้ยวนำ อืม ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆป้าๆน้าๆอาที่เข้ามารับชมนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ